ครัวเชฟบุ๊ควันนี้จะมาสอนทำบวดทุเรียนครับ ต้องบอกว่าอร่อยมากๆเลย เรามาดูส่วนประกอบกันก่อนเลยนะครับ อันดับแรกที่เราต้องมีนั่นก็คือทุเรียนห่ำๆนะครับผมแบบนี้กรอบๆเลย แล้วก็เกลือป่น 1 ช้อนชาครับ น้ำตาลมะพร้าว 80 กรัมนะครับ แล้วก็กะทิ 500 ml ครับ เริ่มจากอันดับแรกก็ตั้งกระทะนะครับ วันนี้ผมใช้กระทะเชฟบุ๊คขนาด 22 เซนติเมตรทรงลึกนะครับ แบบนี้ทำต้มได้ทำแกงได้ทำบวดได้สบายเลยครับผม และเราก็จะใส่กะทิลงไปนะครับ 500 ml ใส่ลงไปหมดเลย แต่อย่าเพิ่งเปิดไฟนะครับผม และหลังจากนั้นก็จะใส่เครื่องปรุงอื่นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นน้ำตาลมะพร้าวนะครับ 80 กรัมที่เราตวงเอาไว้แล้ว ถ้าใครอยากได้หวานมากเพิ่มได้นะครับ หวานน้อยลดได้ แล้วก็เกลือป่นนะครับ ตัดเลี่ยนประมาณสัก 1 ช้อนชาครับ เปิดไฟแรงได้เลยนะครับ อันดับแรก คนเครื่องปรุงนะครับ น้ำตาลกับเกลือให้ละลาย พอละลายเข้ากันดีแล้วนะครับ เราจะเบาไฟลงเป็นไฟอ่อนนะครับ เคล็ดลับในการทำบวดให้อร่อยคือต้องระวังอย่าให้กะทิแตกมันนะครับผม พอเบาไฟแล้วนะครับ ส่วนผสมทั้งหมดละลายแล้ว เราก็จะใส่ทุเรียนห่ามที่เราเตรียมไว้แล้วลงไปหั่นเป็นชิ้นพอดีคำ ใครชอบเล็กชอบใหญ่หั่นได้ตามใจชอบเลยนะครับ ใส่ลงไปแล้วหลังจากนั้นก็จะเคี่ยวต่อไปนะครับ ดูจนกะทิเดือดครับผม พอกะทิเริ่มเดือดรีบปิดไฟเลยนะครับ อย่าปล่อยให้เดือดนานเกินไป เพราะว่าถ้ากะทิแตกมันอย่างที่บอกนะครับ ว่ามันจะเลี่ยนแล้วไม่อร่อยนะครับผม หลังจากนั้นก็จัดลงถ้วยได้เลยครับ แค่นี้ก็เสร็จแล้วนะครับ บวดทุเรียนทำง่ายๆ ใครที่ซื้อทุเรียนมาแล้ว ปรากฏว่าแกะออกมาแล้วทุเรียนยังห่ามอยู่ เอามาทำเมนูนี้รับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอน พอต้มไปแล้วนะครับ รสชาติบวดหวานๆหอมมันกะทิจะอร่อยมาก ส่วนเนื้อทุเรียนเวลาสุกจะเหมือนกับเนื้อมันญี่ปุ่นนะครับ มีความหนึบความหวานอ่อนๆ แล้วก็ความหอมแบบกลิ่นทุเรียนในตัว ใครได้กินถ้วยนี้เป็นต้องติดใจ ยังไงก็ลองกันนะครับ บวดทุเรียนครับผม และอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ
กระทะเชฟบุ๊คสุดยอดเทคโนโลยีใหม่ล่าสุดจากประเทศเกาหลีนะครับทำมาจากวัสดุไทเทเนียมพลัสและก็กราฟีนนะครับผมร้อนเร็วกว่าเพชรถึง 2 เท่าทนทานกว่าเหล็กถึง 5 เท่าทำเมนูไหนก็ไม่ติด ใช้ไฟแรงก็ไม่มีปัญหา และก็ใช้ได้กับเตาทุกชนิด ไม่เป็นอันตรายกับร่างกายมนุษย์ผลิตโดยบริษัทแฮปปี้คอเกาหลีของแท้แน่นอน ใครที่สนใจอยากทำอาหารสนุกทำอาหารปลอดภัยนะครับผมติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะครับผมเรามีโปรโมชั่นดีๆรอคุณอยู่ครับ